สวัสดีค่ะอ้อนลัคนาหงเมรุ่งโรจน์นะคะ ก็วันนี้เอาเพลงมาฝากค่ะ เป็นซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อว่าออกอาการค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะร้องแบบ sample นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคะ ออกอาการใกล้จะหมดใจ นี่แหละอาการต้องการจากไป มันเกิดเพราะฉันเก่า เหมือนเธอต้องการใครใหม่ ต่อไปก็คงลืมคนคนนี้ ออกอาการหาคนต่อไป นี่แหละอาการ รักมันจืดจาง มันเกิดจากรักป่วยแต่เข้าใจไม่ต้องเป็นห่วง มันคือความจริงในวันนี้ แค่การต้องรำลา ค่ะก็วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาเล่นกันนะคะ แล้วก็แจกซีดีนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เป็นหลักฐาน <laughs> ก็ตอบคำถามกันง่ายๆแล้วกันนะคะสำหรับคำถามของอ้อนก็จะมีแจกทั้งหมด สาม แผ่นสำหรับซีดีนะคะ ถามว่าเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอ้อนชื่อว่าเพลงอะไร แล้วก็อยู่กับสังกัดไหนนะคะ ก็ตอบกันเข้ามาได้เลยเนาะ <laughs> ก็ซิงเกิลใหม่เดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ อยากให้เราติดตามกันด้วย ฝากผลงานของอ้อนด้วยค่ะ บ๊ายบาย
แค่การต้องรำลา